เข้าแล้ว งานเข้าเลยจ้ะ นี่ประตู แสดงว่าไอ้สี่แสบมันล็อกทางใน แล้วแม่จะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เนี่ย แสดงทางในก็มีกลอนแบบนี้แหละ แสดงว่ามันต้องล็อกอะทางในอะ ไม่ต้องมาแหกปากเลย กุญแจในห้องนะมันก็ขโมยไปแอบไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอ ดูมันดิ มันจะทำยังไงวะเนี่ย จะต้องล้วง ต้องเอามือล้วงอันนี้ ไม่นั้นเข้าห้องไม่ได้ โอ้มันแสบจริงๆเลย เนี่ย ไอ้อันนี้เราก็ดันเอาไม้ไปขัดไว้ไง ถ้าไม่เอาขัดไว้นะมันเปิดไง มันเปิดแล้วมันจะออกได้ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำหน้ามอบแมบมอบแมบเลย ดูดูดู ไม่ต้องเลย เนี่ยสงสัยต้องเอามือล้วง เฮ้ย สรุปแล้ว แม่ก็ต้องเอามือล้วงเข้าไป แล้วก็เปิดได้แล้ว เนี่ย บอกแล้วนึกแล้วไม่มีผิด นี่ไง ทางในมันก็จะล็อกอย่างนี้แหละ นี่ไง เห็นไหม นี่ไง มันคงจะทำอย่างนี้ไง แล้วมันเข้าล็อกพอดี มันเข้าล็อกพอดี ทีนี้ มันจริงๆเลยแต่ละตัวมันจริงๆเลย แสบจริงๆเลยอะ แม่ง ดูทำหน้าทำตา ดูทำหน้าทำตา ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก ทำหน้าทำตา ไม่ต้องเลย ทำหน้าทำตา เดี๋ยวจับปล่อยวัดเลย จับปล่อยวัดเลย โอ้โห จับปล่อยวัดดีไหมฮะ นี่แม่ มุ้งลวดพังเลย เดี๋ยวค่อยซ่อม